สวัสดีครับ วันนี้วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านวงการวิดีโอเกมกันหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กำลังจะเปลี่ยนอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับอย่างเช่นตัวเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation ที่ตอนนี้ก็คงกำลังรอคอยนะครับกับการที่จะได้เป็นเจ้าของตัว PlayStation ห้า โฉมใหม่นะครับนั่นก็คือตัวรูปทรงที่มันมีขนาดที่เพรียวบางและมีขนาดน้ำหนักที่เบามากกว่าตัวรุ่นเดิมนั้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับซึ่งประเทศไทยเราเองนั้นก็มีการประกาศไปได้ค่อนข้าง สักระยะหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่ในช่วงประมาณใกล้ๆวันเปิดตัวนะครับเมื่อประมาณปลายปีที่แล้ว กับราคาที่จะมาทดแทนตัวรุ่นปกตินั่นเองนะครับซึ่งในบ้านเราเองนั้นยังไม่ได้มีการประกาศวันวางจำหน่ายนะครับแต่ทางผมเองก็ประเมินไว้แล้วว่าน่าจะอยู่ในระยะเวลาประมาณสามเดือนหลังจากที่เครื่อง PlayStation ห้า รุ่นโฉมใหม่นี้ได้วางจำหน่ายในประเทศกลุ่มแรกนะครับนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นประเทศสหรัฐอเมริกาและก็ประเทศอังกฤษหรือประเทศโซนในฝั่งยุโรปบางประเทศนั่นเองนะครับซึ่ง ถ้าเรานับระยะเวลามาในตอนนี้ก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่จะมีอายุครบประมาณสามเดือนนะครับกับ PlayStation ห้า ตัวโฉมใหม่ตัวนี้ซึ่งผมเองก็มองว่าน่าจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์เดียวกันกับตัวเกมอย่าง Final Fantasy ภาคที่เจ็ด Rebirth ที่จะวางจำหน่ายนั่นเองนะครับซึ่งผมก็คาดเอาไว้เลยนะครับว่า คงจะไม่ได้มีแค่เพียงแค่ตัวเครื่อง PlayStation ห้า โฉมใหม่ ที่จะวางจำหน่ายในบ้านเราอย่างเป็นทางการเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งมันก็จะมาพร้อมกับเจ้าตัว PlayStation Portal ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัว PlayStation Portal นี่แหละครับที่ยังคงเป็นราคาที่เป็นปริศนากันอยู่นะครับที่ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเหมือนกับตัว PlayStation ห้า โฉมใหม่นะครับแต่จากการที่ผมลองสำรวจสำรวจดูกับประเทศที่ได้วางจำหน่ายแล้วนะครับกับราคา Official นั้นก็มีราคาที่เรียกว่าแทบจะไม่ได้หนีห่างหรือว่ากระโดด แตกต่างกันมากสักจนเกินไปนะครับซึ่งถ้าเราลองคำนวณจากราคา ยู เอส ดี นะครับหรือว่าดอลลาร์สหรัฐเนี่ยที่ประมาณสองร้อยดอลลาร์นะครับก็จะมีราคาอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับถ้ามาบวกลบกันหน่อยแล้วก็บวกค่าภาษีนำเข้านะครับค่าทำการตลาดนิดๆหน่อยๆเนี่ยตัว PlayStation Portal นะครับที่จะวางจำหน่ายในบ้านเราประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับผมเองก็มองไว้ว่าน่าจะมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กลางๆถึง เจ็ดพัน ปลายๆนะครับก็เรียกว่าตัวเลขกลมๆเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับประมาณ เจ็ดพัน บวกลบนะครับ เจ็ดพัน บวกลบคงจะไม่เกิน ถึงระดับ แปดพัน นะถ้าเท่าเท่าที่ผมลอง ประเมินวิเคราะห์ดูนะครับแล้วก็ช่วงไทม์ไลน์ในการวันวางจำหน่ายเนี่ยก็น่าจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ของตัวเกม Final Fantasy ภาคที่เจ็ด Rebirth ที่จะออกวางจำหน่ายด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตั้งตารอคอยนะครับ แล้วก็รอคอยได้กับราคาเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ก็เรียกว่ามันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนั่นเองนะครับ ที่จะถึง วันที่ เกมเมอร์ในบ้านเราจะได้ครอบครองเป็นเจ้าของนะครับ กับราคาสุดพิเศษ และก็การรับประกันจาก sony ประเทศไทย อย่างแน่นอนนะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนคนที่ซื้อเครื่องหิ้วไปก่อนก็ไม่ว่ากันนะครับ อย่างน้อยก็ได้เล่นก่อน สนุกกันก่อนนะครับอืมเป็นตัวข้อมูลข่าวสารสั้นๆนะครับ ที่มาอัปเดตเพื่อนๆกันในช่วง ค่ำๆของวันที่หนึ่งมกราคมนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
The name of the game will be teamwork as you aim to dominate Curse Technique battles.